ใครที่มีเครื่องกรองน้ำ iWater แล้วนะ เทคนิคในการเก็บไข่ให้สดสะอาดและปลอดภัยนะ เพียงแค่นำไข่มาแช่น้ำ iWater สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะ โดยเฉพาะสายขนมสายเบเกอรี่นะ จะทำให้ไข่เนี่ยฟูเนียนนะ ที่สำคัญเนี่ยไอ้ตรงกลางของไข่แดงอะฟิล์มอะมันจะมันจะคงทนเนาะ แล้วก็ระหว่างกระบวนการผลิตไก่เนี่ยเปลือกไข่เนี่ยไม่สามารถหลีกเลี่ยงเชื้อโรคแบคทีเรียที่เกาะอยู่ได้ และเนื่องจากแม่ไก่ต้องกินอาหารฮอร์โมนและสารตกค้างเคมีต่างๆ มีโอกาสที่จะตกค้างในไข่ ด้วยเหตุนี้เองก่อนที่เราจะนำไข่เข้าตู้เย็นเนี่ยจึงควรแช่น้ำ iWater นะ นอกจากนี้จะช่วยขจัดสารพิษสารตกค้างแล้วนะ ยังทำให้ระยะเวลาการเก็บเนี่ยเก็บได้คงความสดแล้วก็ได้นานขึ้นนะนำเข้าตู้เย็นนะ ก่อนจะนำมาปรุงถ้าอยากให้มันสดเด้งนะ ก็สามารถแช่ได้อีกสักประมาณ สิบห้า นาที ก็จะได้อาหารที่ปลอดภัยไว้รับประทานติดตู้ แต่สำหรับใครที่ สายอาหารนะแนะนำนะว่าให้แช่ครั้งละทีเดียวเลย อย่างอันนี้ก็คือทำขนมนะ เราก็จะแช่หลายๆแผงนะแล้วเราก็เก็บเข้าตู้เย็นก็จะประหยัดเวลาเราไปตลาดเนาะ แล้วก็ไข่เนี่ยแนะนำให้เอาไข่ที่สดก่อนนะ ก็คือมันสดมาจากตลาดแล้วนะ ถึงทำการแช่นะ ถ้าไข่ที่ไม่สดอะแช่ยังไงก็ไม่สดเด้งนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่อง iWater